สวัสดีครับ มื้อนี้มาเรือนพ่อใหญ่เพชรเลยครับมื้อนี้ นำหาเลขเด็ดเด็ดให้พี่น้อง สุผู้สุคนได้พอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเพิ่น ได้เอ่อ ฝันดีว่าซั่นเพิ่นว่าเมื่อวานผมมา ถามเพิ่นว่าได้ได้แล้วล่ะว่าซั่น ผมก็เลยมาติดตามเพิ่นเนาะครับเนาะมา เอ่อให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมหมด ทุกคนนะครับเพราะหามันสิได้โชคได้ลาภนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ก็ สวนหลังบ้านเพิ่นเด้อครับนี่ เพิ่นก็ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกเลขดู๋ ก็เลยมาหา นี่หลังบ้านเพิ่น เพิ่นก็ฝันดีเพิ่นว่า เลขความฝันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บ่ได้นั่นดอกเพิ่นก็ซื้อไปตามที่เพิ่นซื้อได้นั่นล่ะ พอเป็นแนวทาง ช่องสัมฤทธิ์พารวยนะครับเด้อ ไอ้ทีมงานของ แม่น้ำเชียล่ะครับ แม่น้ำเชียว่าแนะนำให้ผมมาทางนี้ก็ มาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่น บอกเลขถูกดู๋ว่าซั่น แฟนเพจเพิ่นก็มีอยู่ว่าซั่น ก็เลยมาตามคำขอ มื้อนี้ก็ เบิ่งบรรยากาศทางนอกบ้านเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นกำลังล้างหน้าล้างตาอยู่ เพิ่น ทีมงานเพิ่นก็ กำลังสิ นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ ยามมื้อเช้าดึกเด้ผมมานี่ก็ตีสี่พู้นเดะเรือนอยู่ไกล ขี่รถอี มอเตอร์ไซค์น้อยมา ก็ พอได้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเรือนเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์มีตั้งแต่ต้นบักม่วง พู้นนะครับ ต้นบักม่วงก็หลาย รออีกจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ล้างหน้าล้างตาอยู่ทำธุรกิจของเพิ่นอยู่ ทันได้เสร็จสิ้น เดี๋ยวเราเข้าไปรับชม เลขเด็ดๆของเพิ่นนะครับเนาะ นี่ก็ เข้ามาในบ้านในช่องเพิ่นเลยติครับบัดนี้ เพิ่นสิให้ตัวใดน้อพ่อใหญ่เนาะ เป็นไดหวัดดีครับพ่อ เอ่อ มื้อนี้มาเอาเลขเอาเบอร์นำพ่อได้ตัวใดน้อฝันดีบ่พ่อ
ฝันดีอยู่
อืม ถูกจักงวดแล้วแต่ผ่านมานี่ ห่าลางเที่ยก็หลุดคือกันล่ะติ
เจอก็เจอก็พลาดคือกัน
เออแต่ว่าเน้นๆก็สิ ถูกส่วนหลายแล้วแม่นบ่
อ่า
อันได้ตัวใดมื้อนี้งวดนี้
วันนี้มันมากันสามเจ็ดเจ็ดสามนี่ล่ะ
เขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้เป็นหยัง คือจั่งสิ เน้นลองเบิ่งดูตัวใดมัก เอาทั้งเอามีสองคู่เท่านี้ติ
เอาอีล่างล่าง
ล่างบ่นี่
อืมอันนี้บน
อันนี้บน
อันนี้ก็คูณ เอาอัน มัก ห้าสอง
ล่างนี่ห้าสอง
อ่าอ่าห้าสอง
โอ้ เอา เป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อ
อืม โอ้เป็นอย่างบุญนี่ไหม
อืม
อืม
อันนี้บนกับล่างบ่นี่
อืม
อืมให้ให้เอา บนล่างโลดเนาะอยู่นี่เนาะ
โบราณเออ
ให้เขาเจ้ามัก
สี่คู่
สี่คู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะพ่อใหญ่เพจเพิ่น
มันเขา
ถูกดูเด้อครับเด้อครับ คันเพิ่นมาว่ามันเข้าว่าซั่นเพิ่นว่า
มักตัวนี้
เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ แล้วก็ หยังอีก
สองห้าห้าสอง
สองห้าห้าสองล่างบนเด้อพี่น้อง ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอา
ไม่ทัน
มีเท่านี้ล่ะติ เอาเป็นจั่งใดอั่นคือว่าบ่สำบาย
ก็ให้เนี่ย
ติไคแหน่แล้วแม่นบ่
หายไข้แล้ว
อืม
ก็ฟังไปปัญหามันอากาศไม่ดี
อากาศบ่ดีเปลี่ยนแปลง
อืม
ครับธรรมดาเนาะเปลี่ยนแปลง ฝนตกดูมันหนาว
หนาว
อืม อืม ฝากอิหยังให้ท่านผู้ชมบ่
มีตอนนี้แล้วน่าฝาก
เออมีส่ำนี้ล่ะว่าติ
ให้แนวฝาก
อือ เออเอา
เป็นอย่างบุญนี่
พอพอเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเอ้ยเออ
เป็นแนวทาง ให้โชคให้มา
เอาให้โชคให้หมานเพิ่นว่า
เรื่อยก็
ร่ำๆรวยๆพี่น้อง
ด้วยอันนี้ก็
เอาครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องเลขตัวเลขของพ่อเพจครับถูกใจบ่ครับผม ครับงามอยู่เด้เนาะสัมฤทธิ์
ครับงามอยู่
ครับ
มื้อนี้ก็ สิมาสรุปเอ่อเลข ของพ่อเพจให้เบิ่งเด้อครับเด้อตอนหลังท้ายม้วนนะครับ
ครับ แม่น
แล้วก็โปรด ติดตามสัมฤทธิ์พารวยนะครับช่อง
อ่า
ช่องใหม่นะครับน้องใหม่
ครับผม ช่องน้องใหม่ครับเพิ่งจะเริ่มเฮ็ดเด้อครับผม ครับ ก็อยากหาแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเป็นแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับ เอามื้อนี้ก็สิมาสรุปเลขพ่อเพจครับ เป็นจั่งใด อั่น เรื่องราวเพิ่นนี่
เพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นว่าซั้นเพิ่นว่าก็เลย ไปติดตามเพิ่น เพิ่นว่าอั่น บ่ได้หลายตัวดอกได้ สี่ตัวว่าซั้น
เลขเพิ่นบ่
เออเลขเน้นๆเลยว่าซั้น ก็เลย
อืม
ได้ยินข่าวก็เลยไปหาเสาะแสหา
<laughs> ครับผม
ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แม่นเป็นแนวทางเบิ่ง
เป็นแนวทางเบิ่ง
ครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเคยได้เนาะ
อืมเพิ่นเคยได้
ครับ
เพิ่นก็สิได้ เพิ่นว่าเพิ่นงวดนี้คักอยู่ดอกเพิ่นว่า
โอ้
อืมเพิ่นว่าคักอยู่แต่ให้เพิ่นให้สองตัว เลขสี่คู่
ตัวเน้นๆแม่นบ่
เออตัวเน้นๆว่าเอาเนี้ยๆเด้ออย่าต้องเอาอันนั้นเอาเนี้ยๆเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นอยากให้ถูก เอฟ ซี ถูกหมดซุผู้ซุคนว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาแบบ
ร่ำๆรวยๆนำกันว่าซั่นเอาแบบ
เอาแห เอาแหห่างเลยแม่นบ่
เอาแหห่างเลย
บ่เอาแหถี่
บ่บ่
เอาตัวใหญ่เลย
เอาตัวใหญ่เลยว่าซั่น
ครับ เดี๋ยวไปอ่าเบิ่งเดี๋ยวสัมฤทธิ์พารวยสิพาสรุปอีกทีหนึ่งเด้อครับผมครับสิพาสรุปอีกทีหนึ่งว่าตัวใดที่เพิ่นเน้นคักๆครับผมเอาพี่น้องเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผมกับพ่อเพจนี่ครับกล้วยครับผมมีเลขบ่
ครับ
<laughs> เกี่ยวเพิ่นก็ให้เลขอยู่เดะ
โอ้เพิ่นให้อยู่เว้ยห่าลางเที่ยแต่ว่าได้ขอเอา
แม่น ครับ
วันศีลจั่งค่อยขอเอาบ่งวดหน้าจั่งค่อยขอให้เพิ่นก็ได้
อ่า หันหันเครือไปทางทิศตะวันออก
อืมมันสิออกเพิ่นว่า
แม่น
อืม
เอาครับพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขพ่อเพจกันอีกครั้งหนึ่งครับผมครับเดี๋ยวสัมฤทธิ์จะสรุปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อครับผมครับพี่น้องครับผมครับสัมฤทธิ์พารวยสิมาสรุปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อครับผมเลขพ่อเพจเอาอ่านเลยครับผม
อันนี้เลขพ่อเพชรเพิ่นเก่งเด้อครับเด้อเจ็ดสาม สามเจ็ดว่าซั่น
อืมตัวเน้นเล่นบ่นี่
ตัวเน้นเลย
ครับตัวเน้นเลยครับผม
เพิ่นว่านี่ล่ะเน้น
เน้นๆเลยครับผม
เน้นเน้นครับ
เอาเนื้อๆอันบ่
เอาเน้นเนี่ยบ่มีตอนเพิ่นว่าเอาแต่นอ
เอาแตะน้ำวะ
เอาแต่น้ำ
เอาตัวหนอ
<laughs> เอาบอก
น้ำบ่เอาเอาแต่ตอนเพิ่นว่าน่ะโอ้เว้าผิดเว้าถูก
เออบอกผิดบอกถูกครับผม ครับตัวที่
นี่ล่ะเจ้า
เออ
อั่น ซูมลงไปจั่งซี้ล่ะนี่
อืม เออนี่เบ่
ให้เห็นวันที่พร้อม
เอา
บ่เป็นหยัง หมู่ อั่น เอฟ ซี เพิ่นยังว่าสอนกันไปให้เพิ่นขยัน
ครับ อืม
อั่น เพิ่นมักเพิ่นสิติดตาม เพิ่นยังคอมเมนต์อยู่
เพิ่น
เลขบนล่างเด้อครับผม
อืมบนล่างเด้อครับ
เอาอ่านเลยครับผมตั้งแต่ผู้เพิ่นนั่นอ่าบ่มองเห็นเนาะ
อืม
เพิ่นสั่นคักค่ะท่านผู้ชม
เออ เจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดห้าสองสองห้าเด้อครับเด้อ
ครับผม ครับ
เอาเน้นๆเพิ่นว่าสามเจ็ดเจ็ดสามนี่แหละครับ
เลขมีสองคู่หนึ่งตัวนั้น
เลขมีสองคู่
ว้าวตัว
อืมเพิ่นเอาเอาตัวนี้เน้นที่สุดเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
ถูกทุกงวด
เออถูกทุกงวดครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ถูกหลาย
แต่เพิ่นบ่ถูกหลายเพิ่นเพิ่นบ่มีเงินซื้อเนาะว่า
สองสามพันจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม เออประมาณนี้ล่ะอืม
โอ้เลขสองหาง
บนล่าง
เลขมีเลขส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง
เป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับผม
เป็นแนวทางเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เพิ่นก็สั่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม นี่นะครับพิจารณาเบิ่งเอาครับเอาครับผมก็มาได้เห็นกันแล้วเนาะบัดนี้ครับผมเอาทิ้งท้ายฝากช่องนะครับผม
เอ่ออย่าลืมติดตามช่องสัมฤทธิ์พารวยนี่เด้อครับเด้อน้องใหม่
ครับ
จะจั่งใดก็บ่ถูกแล้วตอนนี้ก็ได้สั่นอืม
ครับพยายามครับผมปรับปรุงไปเรื่อยๆ
เออ ผมก็สิปรับปรุงไปเรื่อยนะครับเนาะเรียนรู้ไป
เรียนรู้ไปครับ ครับจั่งใดก็
จั่งใดก็
งวดนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับผมครับบ่ว่าจะเป็นก็มาเชียร์นำเชียร์อูนำชัยแล้วก็สัมฤทธิ์พารวยครับผมครับนำแนวทางมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้ถูกสามตัวสองตัวเนาะครับผมสิบหกสิงหาคมครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ